สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับพามาชมแปลงพันธุ์ข้าวนะครับ mr 337นะครับข้าวที่พี่น้องกำลังมองหากันนะครับหรือกำลังติดตามหาว่าเป็นข้าวที่มี เมล็ดใหญ่เมล็ดยาวแล้วก็ให้ผลผลิตสูงรวงหนึ่งนะครับ380ถึง500เมล็ดนะครับก็ให้ดูรวงกันนะครับประมาณนี้เลย นี่นะครับ ต่อหนึ่งรวงนะครับเป็นข้าวที่เมล็ดใหญ่นะครับเมล็ดยาวสั้นนะ85นิดเดียวเองนะครับ
รวงใหญ่มากเลยทุกคน
นี่ครับ แล้วก็ ความต้านทานโรคดีนะครับนี่ออกกำลังฝนนะครับ จะไม่ค่อยมีเม็ดด่างเม็ดดำนะครับ
ถือว่าสมบูรณ์มาก
ครับแล้วก็จุดเด่นนะครับทำไมถึง ไม่ล้มครับนี่ดูขนาดกดมางี้ครับเด้งครับ
ความแข็งแรงของเขาเนาะ
ใช่เนี่ยครับ แตกกอดีนะครับเนี่ยดูการแตกกอก็20-30ต้นนะครับต่อหนึ่งกอ
แปลงนี้นาดำทั้งหมดนะคะทุกคน
ครับ นี่ครับ
ข้าวสวยสมบูรณ์ทั้งแปลงเลยลุง
ครับข้าวนาปังนะครับนาคนาปังพื้นนุ่มกลางๆนะครับอายุ105ถึง115วันนะครับ อันนี้นะครับดูให้ดูความฟ้างเลยครับไม่มีล้มเลยสักต้นเดียว
ไม่มีลมสักต้นเลยทุกคนถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงมากสำหรับข้าวพันธุ์นี้คือทำได้ทุกฤดูนะลุง
ครับ ครับเนี่ยเป็นข้าวที่ใบธงเขาสวยนะครับเขาถึงส่งเคราะห์แสงได้ดีทำให้ข้าวเราเข้าเมล็ดยันโคนรวงเลยครับอันนี้
ใบใหญ่มาก
ครับส่งเคราะห์แสงได้ดีครับ
แล้วดูแต่ละรวงแต่ละพวงทุกคน สวยมาก นี่ค่ะ ดู รวงย้อยๆน้ำหนักดีมาก
ครับ
เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ไม่ควรจะพลาดเลย
ใช่เป็นข้าวที่ต้นแข็งนะครับเราเลยไม่ค่อยเห็นรวงเขาข้างๆเพราะเขาตั้งตรงอยู่เลย
ให้ผลผลิตสูง
เขาไม่ย้อยเนี่ยถ้าเขาย้อยมารวงเขาก็จะห้อยนะครับแต่นี่เขาต้นเขาแข็งครับ
ใช่
เขาไม่ย้อยให้เราเห็นครับเราต้องโน้ม
ต้นแบบแข็งตั้งตรงเลย
ใช่ต้องโน้มเข้ามาให้เห็นรวงอย่างนี้ครับ
นี่เจอพายุตลอดเลยนะ
ใช่ไม่ล้มเลยสักต้นเดียว
ข้าวไม่ล้มเลยทุกคนดูสิคะ
ใช่แข็งแรงมากเนี่ย
ดูความแข็งแรงของเขา
ดึงดังดึงดังเลยครับ
แล้วหน้าฝนหน้านี้คือทำข้าวยากมาก
ครับ
แต่สำหรับ mr 337 คือผ่านฉลุยเลยสำหรับพันธุ์นี้นะคะ
ผ่านครับ ครับผม
ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ 0925263650 ค่ะ แล้วท่านจะได้ข้าวสวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน